ตื่นหาคำตอบได้แล้วหรือไม่ มีเสียงแทรกขออภัยนะครับ คืออันนี้นะครับผมไปเจอข้อมูลจาก YouTube ว่ามันมีการทำเผ่าตื่นได้แล้ว แต่จากการที่ผมไปสอบถามข้อมูลจากเพื่อนนั้นก็คือ อาจจะได้ดึงได้แค่คันโยก อันดับแรกเลยมาดูก่อนว่าสิ่งที่เราต้องทำมันมีอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือ เราจะต้องรอให้พระจันทร์เต็มดวงพร้อมกับให้เจ้า Mirage Island ถ้าใครไม่รู้นะครับ Mirage Island คืออะไร เป็นเกาะลึกลับที่ผมเคยนำเสนอข้อมูลไปก่อนหน้านี้แล้ว เอาละครับทุกคน คือเราต้องรอให้พระจันทร์เต็มดวง แล้วมันเกิดมาพร้อมกับเกาะลึกลับนะครับ ซึ่งโอกาสนี้มันก็อาจจะยากมากเนี่ย ดูอย่างเซิร์ฟนี้นะครับที่ผมอยู่ พระจันทร์เต็ม อยากที่เห็นว่าพระจันทร์เต็มดวงมันยังไม่เต็มเลย แล้วก็อาจจะต้องหากันไปเยอะ และจากข้อมูลว่าเราต้องมีพวกเศษกระจกอย่างเงี้ย พวกเศษกระจกลักษณะอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเศษกระจกจะไปหาได้ที่ไหน อาจจะเป็นจากการตีคาตาคุริอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งอันดับแรกเลย ก็ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟที่จะมีพระจันทร์เต็มดวงและเกาะลึกลับเกิดพร้อมๆกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องยาก อาจจะสรุปมาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลหรืออะไรเพิ่มเติมจะมาทำคลิปใหญ่ครับ สวัสดีครับ